มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สั่งปิดโรงเรียนนะคะ พบคลัสเตอร์ สอง โรงเรียนนักเรียนติดโควิดเพียบค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสี่ นายสุภมิตร ปานทูป รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เปิดเผย หลังจากพบนักเรียนป สาม โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์แห่งที่หนึ่ง ติดโควิด สิบเก้า ทีมสอบสวนโรคจากสสจ.อุตรดิตถ์นะคะ แล้วก็โรงพยาบาล ลงพื้นที่ติดตามกลุ่มนักเรียนผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในห้องเรียนเดียวกัน พบว่าติดเพิ่ม ห้า ราย แล้วก็ชั้นป สอง จำนวน เจ็ด คน ชั้นป ห้า จำนวน สอง คน ส่วนผู้ปกครองรวมทั้งคนขับรถตู้รับส่งนักเรียน ล่าสุดนะคะ ตัวเลขในส่วนของผู้ปกครองพบติดจากเดิม สี่ ราย เพิ่มอีก สาม รายเป็น เจ็ด ราย รวมคลัสเตอร์โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์แห่งที่หนึ่ง ติดถึง ยี่สิบสอง รายค่ะ สำหรับกลุ่มเสี่ยงสูง สี่ร้อย รายนะคะ ยังคงให้กักตัว สิบสี่ วัน และต้องรับการตรวจ สาม ครั้ง โดยมติที่ประชุมสบค และก็คณะกรรมการจังหวัดอุตรดิตถ์โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์นะคะ ให้ปิดเรียนเป็นกรณีพิเศษ สิบสี่ วันถึงวันที่ แปด ธันวาคม และก่อนปิดเรียนทีมจากศูนย์ปฏิบัติการควบคุมอำเภอ จะต้องเข้าไปประเมินมาตรการซ้ำอีกครั้ง ก่อนอนุญาตให้เปิดเรียนใหม่และครูนักเรียนต้องได้รับการตรวจค่ะ ทั้งนี้หลังจากเปิดภาคเรียนที่หนึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาพบนักเรียนและก็ครูนะคะ ติดโควิด สิบเก้า กระจาย ห้า อำเภอก็คืออำเภอเมือง อำเภอลับแล อำเภอน้ำปาด อำเภอท่าปลา และอำเภอบ้านโคก เป็นคลัสเตอร์โรงเรียนแล้ว สอง แห่งค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมทำตามมาตรการป้องกันนะคะ ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ